ค่ะ
วันนี้นะคะเพิ่งมาส่งมอบรถนะคะ Honda Jazz ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่รู้จักกับพึ่งทางไหนคะ
ทางเฟซค่ะ
ทางเฟซติดติดตามพึ่งมานานนะคะ
เห็นทางเพจนานแล้วค่ะ
ติดตามมานานแล้วใช่ไหมคะ โอ้ติดตามมานานแล้วนะคะ แล้วพี่มีความประทับใจ อย่างไรถึงกลับมาซื้อรถที่พึ่งคะ
ก็เห็นรีวิวจากทางลูกค้าทางบ้านเยอะอะค่ะ ก็เลยกลับลอง ลองมาดู
ลองมาดูรถใช่ไหมคะเดี๋ยวเราพาชมรถก่อนเนาะ
ใช่
วิธีนะคะพี่ตัวนี้พี่ ล็อก แล้วก็ปลดล็อก ได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะพี่ก็เหยียบเบรกปุ๊บแล้วพี่ก็กดปุ่มสตาร์ท เช้าเราก็รอให้สัญญาณสีฟ้าๆเนี่ยหายสักนิดนึงเป็นการวอร์มเครื่องค่ะ ตัว P คือจอด
อือฮึ อันนี้
P คือจอดถ้าใส่ R มีกล้องหลัง แอบข้อดีของคันนี้ตัวท็อปมีกล้องหลังเราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วเราสามารถปรับได้สามองศาเลย P จอด
อา
อ่าฮะแต่ถ้าพี่จะเดินหน้าพี่ก็เหยียบเบรกปุ๊บ R ถอยหลัง N ว่าง N ว่าง D เดินหน้าสิ่งสำคัญมากๆเลยคือเบรกมือเช็คนะคะพี่ น้ำมันเครื่อง ต้องอยู่ในขีดนี้นะคะ ขีดที่สอง
ค่ะ
แต่ต้องก่อนสตาร์ทตอนก่อนสตาร์ทรถนะคะ ระดับน้ำก็จะมีเกณฑ์อยู่ค่ะพี่เรียบร้อยไม่มีอะไรค่ะ ตรวจเช็คเข้าศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเพิ่งมาส่งมอบรถให้พี่สาวคนสวยแล้วความประทับใจอย่างไรบ้างรถกับพึ่งค่ะ
ก็อนุมัติง่ายอะค่ะ แล้วก็ดูแลดี
ดูแลดี
ค่ะ
ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่าย
ใช่ค่ะ
รถถูกใจไหมคะวันนี้
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจมากเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ